สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันพุธนะคะ ในปักหลังนะคะของเดือนมกราคม 2566 นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด แล้วไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยถ้าพูดถึงความรักนะคะ มาฟังกันเนาะคนวันพุธ พุธของหมอมินก็คือพุธรวมนะคะ เพื่อนๆนะ ถ้าคุณอยากมีพุธแยกกลางวันกลางคืน คุณต้องไปดูดวงท่านอื่นนะ แต่นี่แม่หมออธิษฐานให้ดูได้ทั้งพุธกลางวันกลางคืนเลย ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกคือ Strength นะคะ Strength นี่เป็นภาวะที่อึดอัด เป็นสภาวะที่เหนื่อย นะคะเป็นภาวะที่ อาจจะไปไปกลับกลับหรือคุณพยายามที่จะปรับพยายามที่จะ balance ให้ความรักทำไมความรักคุณมันเหนื่อยจังอะคนวันพุธนะคะ เจ็บปวดและเสียใจ บางคนนะคะโดนแทงข้างหลังนอนจมกองเลือด คิดสภาพนะคะกว่าจะเราจะดึงดาบออกมาแต่ละเล่มนะ เยียวยาแผลใจมันทุกข์แค่ไหน มีความรักบางคนเหมือนไม่มีนะคะ มันเหนื่อยมันเหนื่อย มันน้อยเนื้อต่ำใจ ในความสัมพันธ์เขาไม่ค่อยใส่ใจเลย แม่หมอพูดถึงสุขภาพก่อนนะคะ มันขึ้นมาสุขภาพหนึ่งระวังเจ็บหลังนะคะ ปวดเข่านะคะ ปวด แขนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ข้อศอกอย่างนี้นะคะ เป็นไปหมดเลย นะคะ บางคนเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วได้ ถ้าความรักนะคะ มันก็เป็นปัญหามานานทุกข์ระทมขมขื่น คิดได้นะ แต่บางทีที่ผ่านมาเราอาจจะออกไม่ได้ นะคะ คนเรานะ มันเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก นะคะ เราอาจจะมีเศษวิบากกรรม เศษวิบากกรรมกับคนคนนี้ก็ได้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหน็ดเราเหนื่อย มันเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะคะ บางคนก็ไปไปกลับกลับแต่ยังไม่ขาดกันดีนะคะไพ่พระมาบอกว่าย้ำเตือนว่ามีสติ นะคะ มีรักที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่น ถึงจะมีสติแค่ไหนก็ยังทุกข์อยู่แต่ทุกข์น้อยถูกไหมคะตรงนี้ คนเราศีลไม่เสมอกันก็ปล่อยเขาไป Justice นะคะกับ Judgment เป็นไพ่สองใบนี้ความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่นะคะ บุญทำกรรมแต่งไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเขาทำไม่ดี นะคะ เขาก็จะได้รับผลของเขาเองนะคะ ดีไม่ดีมันย้อนหาเรานะที่พูดไม่ได้แปลว่าแช่งนะคะ คือพูดตามสัจธรรมความเป็นจริง นะคะ แต่แม่หมอไม่รู้นะทำไมคนเดิมๆของคุณนะคะ เป็นคนเก่าๆอาจจะกลับมาทักกลับมาทายกลับมาติดต่อใหม่นะคะ แต่ว่าแม่หมอว่ากลับมาคุณอาจจะปิดกั้นมีกำแพง นะคะ หรือที่ผ่านมาโดนบล็อกกันไปแล้วก็ได้ หรือนิ่งเงียบใส่กัน แม่หมอว่าเขาเสียดายคุณนะ คะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีส่วนผิดที่ทำให้ถ้วยมันล้มมันพังลงไป แต่อย่าลืมนะคะ คำว่ารู้สึกผิดของเขากี่ครั้งแล้ว อันนี้คุณย่อมรู้ดี บางคนอยู่กันเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว นะคะ พูดเรื่องอนาคตหรือจะมั่นหมายแล้ว แต่เขาก็นะคะ มีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะ ตรงนี้แม่หมอขอดูนิดนึงนะ แต่เรื่องงานนะคะ บอกก่อนนะที่ผ่านมามันติดขัดใช่ไหมวันพุธติดขัดมีปัญหานะคะ มีสภาวะที่นะคะช็อตเงินช็อตเงินขาดแคลนอย่างเงี้ยนะคะ เจ็บเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างหรือโดนหลอกโดนโกงก็ได้นะคะที่ผ่านมาแต่แม่หมอว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะได้คลี่คลายถึงจะหลุดพ้นจาก ห่วงวิบากกรรมนะคะไพ่พระขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ทำงานนะทำนะคะต้องทำนะคะถูกแล้วแต่ที่อยากจะบอกคือมัน นะคะทำบุญทำกุศลคำว่าทำบุญนะคะทำอะไรก็ได้นะบาท2บาท มันขึ้นอยู่กับศรัทธาเรานะคะคือมันไม่ได้จำนวนตัวเงินหรือทำกับอะไรก็ได้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะแต่ตรงเนี้ยนะคะ การให้ค่าน้ำค่าไฟนะคะก็เป็นแสงสว่างก็ได้หรือสวดพระคาถาเงินล้านบ่อยๆนะคะแล้วก็ทำมาหากินนะคะตรงนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลาย The Judgment มันมีเวลาของมันค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาววันพุธนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายมันจะเริ่มดีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะตรงนี้ขึ้นมาที่มีปัญหาที่ติดที่ขัดน่ะ มันจะเริ่มดีแล้วนะที่ผ่านมาแม่บอกว่าคุณคงจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะหมุนเงินอยู่ นะคะ มาดูความรักที่ผ่านมานิดนึง วันพุธอาจจะคุยกับชาวกันลัคนากันนะคะพฤษภลัคนาพฤษภสิงห์ลัคนาสิงห์จติกชาตุลลัคนาตุลธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไนท์ถือถ้วย นะคะ The Fool 8ถ้วย คิงดาบนิธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ คิงถือถ้วยก็คือ ธาตุน้ำเหมือนกันแหละค่ะธาตุไฟเมษสิงหนูไฮพริเทศ The Moon ชาวมีนลัคนามีน นะคะ กรณีบางคนที่คุณนะคะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วหรือเป็นทางเลือกตัวเลือกของใครแม่หมอ คิดว่าคุณตัดสินใจที่จะยุตินะคะจบเจ็บแต่จบหรือกรณีบางคนนะคะบอกเลยว่าคุณเคยอยู่กับเขาเลยแหละเป็นแฟนเป็นครอบเป็นครัวอยู่กันมานานนะคะแต่แล้วเขากลับดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ คุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดและเสียใจนะคะแม่หมอบอกเลยนะคุณอาจจะเคยดิ่งเคยดาวกับความรู้สึกนี้ แต่วันเวลาที่คุณรู้สึกว่าปล่อยวางได้มัน จากที่ประสบการณ์ดูดวงมานานแม่หมอพูดหนึ่งไม่ได้ไปทั้งหมดนะคะแต่ส่วนใหญ่ คนจะกลับมาตายรัง กลับมาเห็นคุณเห็นค่าของครอบครัวของสามีของภรรยาตัวเองแต่ เมื่อไปแล้วไม่ได้ดีนะคะหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นวิบากกรรมมันเป็นบททดสอบพอเขาห่างเหินไปแล้วไม่ได้ดีละค่ะก็นึกถึงครอบครัวเห็นไหมวันหนึ่งเขาจะเสียใจและโหยหาคุณนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานึกถึงครอบครัวตรงนี้ นะคะแต่ถ้าคนโสดหรือคนที่คุณคุยที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีสถานะให้เราไลฟ์สไตล์ The Fool เนาะคบเล่นๆคุยเล่นๆคุยไปถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปหรือที่คุณเจอเนี่ยเขาเป็นคนที่ คือเอาแต่ใจอะค่ะเนี่ยขี้หงุดหงิดง้องแง้งไม่พอใจ นะคะทำอะไรให้ไม่พอใจก็ตัดเรานะคะก็พูดก็ตัดเราจะอึดอัดเราจะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะมินแค่บอกเพื่อนๆว่าถ้าอะไรที่มันใช่มันก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือเราพยายามแล้ว เราก็วันหนึ่งเราก็ต้องปล่อยไปถูกไหมคะถ้าเราปรับความรักอะต้องปรับทั้งสองฝั่งนะไม่ใช่ปรับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะตรงนี้ บางคนก็เจอแล้วพัดภาคอะคุยสักพักก็หายไป นะคะมาดูกันคนที่คุณจะคบวันพุธคนที่คุณจะดีลด้วยหรือแต่แม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคะเขาคิดแล้วรู้สึกยังไง ขออภัยค่ะมาส่องดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างถ้าเขาไปได้ดีมีสุขไหมอะไรประมาณนั้นหรือคนที่คุณจะเจอน่ะตัวตนเขาเป็นยังไงนะคะ5ถ้วยใบแรกเลย ควีนถือถ้วย ไนท์ถือถ้วยนะคะ7ไม้เท้าผู้คุณเริ่มนิ่งเริ่มเงียบหรือถูกปิดกั้นมีกำแพงเนาะหรือไม่ก็มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะบล็อกกันไปก็ได้นะ3ดาบ5เหรียญ6ดาบ สตาร์กุมลัคนากุม ควีนถือไม้เท้า7เหรียญ4เหรียญนะคะ2ถ้วย เอากรณีคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ ถ้าท่านใดเคยอยู่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวแม่หมอว่า คนที่เขาไปคบไปคุยอ่ะมันจะเหมือนแห้งแล้งนะคะเป็นความรักที่เจ็บปวดและเสียใจนะคะแม่หมอบอกเลยว่านะคะตรงนี้ขึ้นมา หรือเขาอาจจะไปเจอใครที่ไม่ค่อยได้ support เหมือนคุณก็ได้ไม่ว่าจะด้านความคิดด้านจิตใจ นะคะหรือแม้แต่การเงินการทองตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้ นะคะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองนะคะแม่หมอไม่อยากจะพูดตรงว่าเห็นแก่ตัวนะคะก็คือ นะคะ คนเรารักตัวเองมันไม่ผิดหรอกนะคะแต่ขอขยายนิดนึงแต่ถ้าเรามีแฟนเราจะมานั่งรักแต่ตัวเองมันก็จะกลายเป็นคนที่ มันต้องปรับอะต้องจูนเข้าหากันเล็กๆน้อยๆถูกไหมคะตรงนี้ นะคะคุณอาจจะถูกเทหรือบางสิ่งบางอย่างที่เทกันไป move on จากกันก็ได้นะคะแต่แม่หมอบอกเลยว่า เนี่ยนะคะเขาอาจจะไปเจอรักสามเศร้าก็ได้นะตอนนี้ระหว่างคุณกับเขา หมายถึงมีคุณด้วยมีอีกคนนึงด้วยแต่แม่หมอว่าเขาน่าจะไปไม่รอดวันนั้นล่ะค่ะเขาจะก้มหน้าเศร้านะคะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณที่มันขึ้นมาซ้ำๆเนี่ยนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย นะคะ เนี่ย ทีนี้จะรู้สึกผิดและเสียใจในสิ่งที่เขาทำนึกถึงครอบครัวสิคะรออะไรล่ะ นะคะตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้ากรณีคนโสดคนคนนี้นะคะแม่หมอบอกเลยเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะอาจจะเข้ามาหาคุณทางเพื่อนทางสายงานทางสายกัลยาณมิตรแต่คนคนนี้เขายังดิ่งยังดาวกับคนเก่าๆหรือเคยเจ็บปวดนะหรือไม่ก็ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เขาคุยแล้วเขารู้สึกว่าคุณมีกำแพงไงนะคะเนี่ยหนามากๆเพราะว่าเราเคยเจ็บมาเคยเสียใจ นะความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะมีบ้างที่เขาเข้าไม่ถึงคุณแล้วน้อยใจแต่แม่หมอว่าคุณนะเขาก็คงรู้สึกดีต่อกันนะถ้าอย่างนั้นสองถ้วยไม่เกิดขึ้นแต่ความสัมพันธ์มันอาจจะถูกพัฒนาช้าต้องใช้เวลานะคะตรงนี้ มาดูกันคนที่คุณคบคนที่คุณคุย หรือคนที่เป็นประเด็นกับคุณเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ ชาว วันพุธนะคะ นะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะคะควีนถือถ้วย10ถ้วย The Sun The Judgment นะคะ9ถ้วย ควีนถือดาบ5ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ นะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาหมดเลย นะคะขอดูคนที่มีปัญหานะคะ ถ้าคุณเป็น แฟนเคยคบกับเขาเป็นสถานะครอบครัวเป็นแฟนพูดเรื่องอนาคตด้วยกันไพ่เนี่ยนะคะมันเหมือน The Judgment เขาอยากปลุกสิ่งเห็นไหมคะ The Judgment เนี่ย ปลุกสิ่งที่มันหายไปจบไปให้ตื่นให้ฟื้นเนี่ย รู้สึกผิดและเสียใจเห็นไหมคะไพ่มันอ่านเนี่ย มันเป็นทางสายเดียวกันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะอยากกลับมาเดินหน้ากับคุณอีกนะอยากกลับมาเคลียร์ใจคิดว่าครอบครัวก็คือครอบครัวคุณนี่แหละคือคนที่มั่นคงและรักเขาได้มากที่สุดเป็นครอบครัวนะคะดูแลคุณได้มากที่สุดกว่าคนอื่นเพราะคนเรา ไปเรียนรู้ถึงบทเรียนครั้งใหม่แล้วไง ทีนี้นะคะบางคนนะคะแม่หมอบอกเลย นะคะบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง งัดข้อกันหรือพูดอะไรเล็กๆน้อยๆไม่เคยเข้าใจเลยนะคะเนี่ยมีแต่ความกดดันมีแต่ความอึดอัดนะคะ คนคนนี้เอาใจยากนะคะเพื่อนๆคุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพูดจาอะไรก็ขี้หงุดหงิดขี้งอน นะคะตรงนี้มันไม่เป็นประโยชน์นะคะมันจะทำให้อีกคนนึงเหนื่อย นะคะแต่ถ้าเขาเป็นอย่างนี้คุณก็คิดให้ดีว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วถ้าเขายังเป็นอย่างนี้ก็ดูให้ดีว่าเขารักเราจริงไหมอาจจะมีคำตอบในหัวใจเราก็ได้ว่าเอ๊ะเราทำดีที่สุดแล้วนิดๆหน่อยๆทำไมเขาขี้หงุดหงิดนะคะเนี่ยคอยงัดข้อเราตลอดเวลาพูดตรงเกินไปแรงเกินไปให้เราน้อยเนื้อต่ำใจให้เราเสียใจคิดดูให้ดีว่าเขารักเราหรือเปล่าถ้าคนเรารักกันนะเราจะเอื้ออาทรเมตตาเป็นกัลยาณมิตรนะคะเป็นผู้ให้และได้รับพอกันไม่ใช่แต่เรื่องเงินนะคะหมายถึงความรู้สึกอะ support กัน นะคะ แต่ถ้าโสดแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะเจอใครสักคนที่จะเข้ามาทางสายเพื่อนนะคะคนคนนี้เขาก็เป็นคนชัดเจนในความรู้สึกตัวเองนะ คะอยากเดินหน้าคุณแต่ไปช้าๆนะคะไพ่ตัวนี้เพราะว่ามีคนเคยเจ็บและพังเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะอยากคบกับคุณระยะยาวเขาคิดว่าคุณน่ะ เป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีหรือมีอะไรที่โดดเด่น แต่ว่ามีบางคนที่เคยเจ็บและอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะทำให้เขาหายาก นะความรักมันเลยช้าด้วยเพราะไปโฟกัสแต่สิ่งอื่นเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะพวกนี้มากกว่า มาดูความรักวันพุธกันบ้างนะคะในปักหลังเนาะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันพุธมาค่ะได้เรียนรู้แล้วว่าอะไรที่เหมาะกับเราคุณจะเริ่มปล่อยวางเริ่มปล่อยไปใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยไป นะคะคุณเริ่มฟื้นตัวเริ่มคิดได้เริ่มมีสติเพราะไพ่พระก็กำกับอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ดาวพระเกตคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นวิบากกรรมหรือเปล่าก็ปล่อยไปนะคะตรงนี้ เนาะมันเหนื่อยนะคะ แม่หมอเห็นไพ่10ดาบตรงนี้เหนื่อยเหลือเกิน The Chariot นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ ควีนดาบ8เหรียญ Emperor 6ดาบ Hierophant 9เหรียญ นะคะ คนวันพุธนะคะ แม่หมอบอกอย่างนี้ดีกว่า8ไม้เท้า นะคะใครสักคนที่เคยหันหลังให้คุณนะคะ จะกลับมาทักกลับมาทาย นะคะกลับมาพูดกับคุณนะคะไม่ได้แปลว่ากลับมาแล้วต้องคืนดีกันแล้วดีด้วยนะคะแม่หมอว่ากลับมาทักกลับมาทายแต่ทีเนี้ยนะคะไพ่ที่แม่หมอจะบอกคุณก็คือตัวคุณมากกว่าจะเริ่มไพ่พวกนี้คือไพ่ในตำนาน นะคะมีหลายใบด้วยอโสดสวยและหล่อและรวยมากคือไม่ใช่ว่าโสดและรวยนะคะคือเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยโฟกัสที่เราดีกว่าในเมื่อความรักเราพยายามแล้วเต็มที่แล้วเหนื่อยแล้วหรือเขาไป นะคะเขาไม่เคยเห็นใจไม่เห็นคุณเห็นค่าเห็นในสิ่งที่เราเคยทำดีมาทุกอย่างเลยเราอยู่กับตัวเองดีกว่ารักตัวเองดีกว่านะคะ เมื่อศีลไม่เสมอกันมันก็อยู่กันไม่ได้คุณจะเริ่มไปโฟกัสที่วันข้างหน้ามากกว่านะคะตรงนี้แต่เขาจะกลับมาคุยนะคะแม่หมอเห็นคนเดิมๆคนคุ้นเคยคนเก่าๆของคุณนี่แหละนะคะแต่กลายเป็นว่าคุณอาจจะกลัวด้วยซ้ำเอ๊ะ เขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมเราจะเหนื่อยไหมเพราะทุกอย่างบางคนง้องแง้งงี่เง่านะคะเอาแต่ใจก็มีนะคะ พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่เคยถูกอกถูกใจก็เลยไพ่พวกนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย นะคะแต่กลายเป็นว่าคุณจะเริ่มรู้สึกกลับมารักตัวเองเริ่มปล่อยเริ่มวางเหนื่อยแล้วนี่เหนื่อยที่จะทำเหนื่อยที่จะตามเหนื่อยที่จะอะไรก็แล้วแต่เราเริ่มรู้สึกเหนื่อยอะเนี่ยไพ่เหนื่อยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเหนื่อยพอละเราก็จะเริ่มรู้สึกอยากอยู่กับตัวเองซะมากกว่า นะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแต่ถ้าโสด บอกเลยว่าคุณก็มีคนเข้ามานะแต่ไพ่เนี่ยมันหมายถึงคุณอยากพักเบรกพักใจซะมากกว่ามีคนมามอบความรู้สึกดีให้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างชาตินะคะหรือเป็นคนที่ เกี่ยวกับรถก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ เป็นนักธนาคารเป็นนักลงทุนนะคะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรเป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วยเป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล แต่ keyword คือตัวคุณมากกว่าที่ยังไม่ได้พร้อมอยากจะเปิดใจอยากอยู่นิ่งๆอยากไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่านะคะการเงินเริ่มดีแล้ว ทีนี้มันเป็นอย่างนั้นนะคะวันพุธแค่ปักนี้นะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าการเงินการงานคุณจะเป็นยังไงบ้างทีนี้นะคะ การเงินการงานวันพุธเป็นยังไงบ้าง ไหนเธอเหรียญนะคะ เริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาทางการเงินนะคะ เนี่ย <coughs> ที่ผ่านมามันมีปัญหาก็ปล่อยไป บางคนทำงานกับ partner กับหุ้นส่วนกับเพื่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณเพื่อนได้หมดนะคะสองถ้วยเนี่ย partner หรือแม้แต่คนรักได้ด้วย9เหรียญ นะคะ มีโอกาสได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โอ้ คนวันพุธนะคะ ถ้าที่ผ่านมามันแย่นะคะ มีแต่เรื่องเงินเลย คุณจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ เริ่มคิดได้ เริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ8เหรียญการเงินการทองสะพัดกำลังมองหาลู่ทางว่าตรงนี้ทำอะไร เราขยายอะไรดีนะคะ เนี่ย ถ้าท่านใดเปิดกิจการร้านค้าช่วงนี้บูมนะคะ มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงหรือ renovate ตึกใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ ที่ทำงานใหม่ หรือเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ มันมีโอกาสนะสำหรับคนที่พลิกแพลง ปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือปรับเปลี่ยนในการค้าการขายเราตลอดแล้วเอ๊ะขายตรงนี้แบบนั้นไม่ได้เราต้องขายแบบไหนรูปแบบใด แค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เงินก้อน9เหรียญอาจจะได้เงินประกัน รอเงินที่ขายที่ขายทางหรืออะไรบางอย่างคุณมีโอกาสได้นะคะ เงินก้อนนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับการทำงานประจำนะคะ อาจจะเป็นงานเสริมก็ได้ แต่ถ้า8เหรียญนี่คือเงินสะพัดมันไม่ใช่ทางเดียวไง มันจะ มีลู่ทางเข้ามา บางคนอยากจะกู้ซื้อบ้านนะซื้อรถมีโอกาสได้นะคะ มันเนี่ย The World มันสร้างบุญให้กับตัวเอง บางคนได้เดินทางไกล นะคะ ใครรองานใหม่มีโอกาสนะคะ บางคนรองานต่างประเทศต่างชาติมีโอกาสเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมโชคชะตาวาสนาน่ะแม่หมอบอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันไม่มีใครหรอกค่ะ จะย่ำแย่อยู่ตลอดไปนะคะ เมื่อเราทำงานทำอะไรแล้ว มันยังไม่ถึงลงล็อกลงตัว มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณมันจะเริ่มดีมันจะคลี่คลายนะคะ คนวันพุธ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากให้ทำควบคู่กันไปคือการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ สวดพระคาถาเงินล้านบ่อยๆ แล้วมันจะดีขึ้นควบคู่กับการทำงานเนาะ ถ้าไม่พูดอย่างนี้ก็จะมีคนมาพูด นะคะ <laughs> ทำแต่บุญไม่ทำงาน นะคะ เงินจะมาจากที่ไหนคุณก็รู้นี่นะคะ ถูกไหม นะคะ ถ้าสวดแต่เงินถ้าสวดแต่มนต์นะคะ เงินลอยมาแม่หมอคงรวยแล้วป่านนี้ถูกไหมคะสวดมนต์ทุกวัน นะคะ มันก็ต้องทำมาหากินแหละนะคะ take action ถามว่าคุณเหนื่อยไหม คุณจะต้องเหนื่อย คุณจะต้องทำ คุณจะต้องนำอยู่ดี งานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางคนเป็นเสาหลักครอบครัว หรืองานกองอยู่ที่คุณก็ได้ถ้าทำงาน เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชำนาญ เป็นคนเก่งอะไม่มีใครแทนตรงจุดนี้ของคุณได้ หรือบางคนอาจจะเป็นองค์กรใหญ่ๆ เป็นเจ้าของกิจการ งานก็เริ่มขยายลงตัวหรือทำอะไรหลายอย่างก็ได้ มันก็เลยงานเยอะ แต่เงินก็เต็มนะเพื่อนๆดูดิ นะคะ เงินทองสะพัดเลย รับทรัพย์อื้อซ่านะคะ ช่วงนี้นะ <coughs> มันจะเริ่มดี ถ้าท่านใดที่สมัครงานมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ 1มาแล้วนะ1ไม้เท้าคือการงานใหม่ ขอไพ่สรุปและแนะนำนะคะ ในตัวจัติก 3ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้านะคะ6ถ้วย ควีนถือถ้วยนะคะ The Fool The Chariot มีสิ่งเก่าๆจริงๆครับคุณอาจจะได้คุยกับเพื่อนเก่าช่วงนี้นะคะ คนคุยเก่านะคะคนรู้จักคนคุ้นเคยนะคะมีโอกาสได้วนกลับมาที่เขาหายไปนะคะบางคนทำงานออนไลน์มีงานที่1มีงานที่2นะคะความรักของคุณนะคะคุณจะชั่งใจด้วยดีและด้วยเหตุผลและคนวันพุธใครเข้ามาช่วงนี้นะคะ คุณเป็น The Fool แล้วนะคุณเป็นอิสระแล้วตอนนี้คุณบอกพอละความรักที่มันเหนื่อยถ้าอะไรที่มันไม่ใช่มันก็คงต้องปล่อยไปแต่ถ้าใครเข้ามาคุณจะเห็นไหมครับมีมาตรฐานสูงมากๆนะแต่ว่าบางคนที่เป็นแฟนเป็นครอบครัวเขาไป บางสิ่งบางอย่างแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์เขาหรือมันเป็นวิบากกรรมก็ได้ที่ทำให้พวกคุณเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะกลับมาเห็นคุณเห็นค่าแต่ถ้าใครทำผิดซ้ำผิดซากแม่หมอบอกเลยว่าคุณต้องมีเหตุผลแล้วล่ะพอแล้วได้แล้วนะคะความรักไม่ใช่ทนอยู่หรืออยู่ทนกับสิ่งซ้ำๆสิ่งที่ทำให้เราเจ็บ นะคะเราต้องการมีความสุขต้องการเจริญงอกงามนะคะขอบคุณมากมายคนวันพุธนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอมินนะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID หน้าจอก็มีนะใต้คลิปก็มี ID ไลน์นะคะตรงนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ